สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการใจถึงใจโดยกองบัญชาการกองทัพไทย คุณผู้ฟังอยู่กับดิฉันพิรยา ภิรมย์ภักดีค่ะ คุณผู้ฟังคะเรื่องราวแรกวันนี้นะคะ เรามาติดตามกันที่เรื่องราวของสายใยแห่งมิตรภาพที่ยั่งยืน บทสรุปความสัมพันธ์ไทยภูฏาน และการรักษาความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศนะคะ ซึ่งนับเป็นครั้งแรกในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว หลังจากเสด็จเถลิงถวัลย์ราชสมบัติ ในการเสด็จพระราชดำเนินเยือนต่างประเทศอย่างเป็นทางการ หรือ State Visit โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี มีกำหนดเสด็จเยือนราชอาณาจักรภูฏาน การเสด็จเยือนภูฏานในครั้งนี้เป็นการยกระดับความสัมพันธ์ของทั้งสองราชวงศ์ให้มีความแน่นแฟ้นมากขึ้นโดยเสด็จพระราชดำเนินเยือนสถานที่สำคัญต่างๆในราชอาณาจักรภูฏาน ทำให้ทั่วโลกได้เห็นสถาบันพระมหากษัตริย์ยังคงเป็นศูนย์รวมจิตใจของประชาชนทั้งชาวไทยและชาวภูฏาน ภาพสะท้อนออกอย่างเห็นได้ชัด คือภาพที่ประชาชนภูฏานนับแสนคน เดินเท้าขึ้นมาจากกรุงทิมพู เพื่อมารวมตัวกันเฝ้ารับเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ในการเสด็จพระราชดำเนินไปถวายพระบรมสารีริกธาตุ ณ สถานที่ประดิษฐานพระพุทธรูปดอเดนมา พระพุทธรูปขนาดใหญ่ที่มีความศักดิ์สิทธิ์ตั้งอยู่เหนือหุบเขาทิมพู ซึ่งอยู่สูงจากกรุงทิมพู ซึ่งเป็นเมืองหลวง โดยสูงกว่าระดับน้ำทะเลประมาณ 2,000 เมตร พร้อมทั้งคณะสงฆ์ไทยและคณะสงฆ์ภูฏาน ฝ่ายละ 74 รูป ร่วมประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์ โดยตัวเลขประชากรของภูฏานทั้งประเทศอยู่ที่ 700,000 คนภาพที่เกิดขึ้นนี้สะท้อนให้เห็นถึงสายสัมพันธ์อันลึกซึ้ง ระหว่างสองราชวงศ์ที่มีความศรัทธาในพระพุทธศาสนามาอย่างช้านาน หากปราศจากแรงศรัทธาย่อมไม่สามารถเกิดขึ้นได้ ไทยและภูฏานได้สถาปนาทางการทูตอย่างเป็นทางการมาตั้งแต่พุทธศักราช 2532 ทำให้เห็นว่าทั้งสองประเทศมีมิตรภาพที่ดีต่อกันมาอย่างยาวนาน ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาทั้งสองประเทศได้มีความร่วมมือระหว่างกัน จนทำให้ภูฏานมีโครงการที่ต่อยอดให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น อาทิโครงการร่วมมือเพื่อพัฒนาผลิตภัณฑ์ท้องถิ่นภูฏาน ในชื่อโครงการ 1 ตำบล 1 ผลิตภัณฑ์ โครงการร่วมมือระหว่างมูลนิธิโครงการหลวง และกระทรวงเกษตรและปศุสัตว์ภูฏาน ในการพัฒนาเกษตรพื้นที่สูงของภูฏานเป็นต้น ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ได้เสด็จทอดพระเนตรนิทรรศการความร่วมมือมูลนิธิโครงการหลวงของไทยกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องของภูฏาน รวมทั้งการจัดแสดงผลิตภัณฑ์จากโครงการ 1 ตำบล 1 ผลิตภัณฑ์ ทั้งนี้ได้ทรงทอดพระเนตรการแสดงศิลปะวัฒนธรรมของภูฏาน ได้แก่การแสดงศิลปะการยิงธนูกีฬาพื้นบ้าน และงานหัตถกรรมและสิ่งทออีกด้วย การเจริญสัมพันธไมตรีครั้งนี้เป็นไปด้วยความปิติยินดีและไมตรีจิตของทั้งสองประเทศ ที่เปรียบเสมือนกระจกสะท้อนความเชื่อมสัมพันธ์ ที่อบอวลด้วยความรัก ความปรารถนาดี ตลอดจนความร่วมมือด้านต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ซึ่งจะเป็นประโยชน์แก่ประชาชนทั้งสองประเทศ ให้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีอย่างยั่งยืน เรื่องราวต่อมานะคะ เรามาดูกันในส่วนของตลาดวัสดุก่อสร้างค่ะ บอกว่าตอนนี้ก็คึกคักนะคะ เพราะว่าได้รับอานิสงส์โดยรัฐค่ะ ได้มีการเร่งลงทุน คาดการณ์ว่าไตรมาสที่ 2 ถึง 4 ธุรกิจการก่อสร้างคึกคัก เพื่อที่จะรองรับเศรษฐกิจไทยที่เติบโตขึ้นค่ะ ทางด้านนางสาวศศิการวัฒนาจันทร์รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยสำนักงานนโยบายและยุทธศาสตร์การค้ากระทรวงพาณิชย์ พบว่ากลุ่มอุตสาหกรรมที่มีความเกี่ยวเนื่องกับการก่อสร้างในทุกระบบ มีการเติบโตสูงขึ้น และมีความต้องการในตลาด ทำให้ตลาดเชื่อมั่นว่าในไตรมาสที่ 2 ถึง 4 ของปีนี้ ธุรกิจการก่อสร้างในทุกมิติ ทั้งของภาครัฐและเอกชนจะกลับมาคึกคักอีกครั้ง ขณะที่ดัชนีราคาวัสดุก่อสร้างประจำเดือนเมษายน 2568 อยู่ที่ 113.1 เพิ่มขึ้น 0.8% เมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันของปีก่อน และถือเป็นการปรับเพิ่มต่อเนื่องเป็นเดือนที่ 11 ติดต่อกัน สะท้อนความต้องการการใช้วัสดุก่อสร้างที่ขยายตัว โดยเฉพาะในโครงการโครงสร้างพื้นฐานของภาครัฐ ทั้งโครงการใหม่และโครงการต่อเนื่องรวมถึงการซ่อมแซมบ้านเรือนที่ได้รับผลกระทบจากเหตุแผ่นดินไหว เมื่อวันที่ 18 มีนาคม 2568 การปรับขึ้นของดัชนีราคาวัสดุก่อสร้างมาจากหลายหมวดหลัก อาทิ หมวดไม้และผลิตภัณฑ์ไม้ ปรับเพิ่ม 0.9% ตามความต้องการของตลาดทั้งในและต่างประเทศ โดยเฉพาะไม้พื้น ไม้แบบ วงกบ ประตูและหน้าต่างรวมถึงค่าขนส่งที่สูงขึ้นตามราคาน้ำมันดีเซล หมวดซีเมนต์ปรับเพิ่ม 4.1% ครอบคลุมทั้งปูนซีเมนต์ปอร์ตแลนด์ ปูนผสม และปูนฉาบสำเร็จรูป จากการเร่งดำเนินโครงการก่อสร้างของภาครัฐ และความต้องการซ่อมแซมที่อยู่อาศัยเพิ่มขึ้น หมวดผลิตภัณฑ์คอนกรีตเพิ่มขึ้น 1.1% จากต้นทุนเสาเข็มคอนกรีต และคอนกรีตผสมเสร็จที่สูงขึ้น ขณะที่หมวดวัสดุฉาบผิวปรับขึ้น 2% โดยเฉพาะสีทาถนนสะท้อนแสงและน้ำมันเคลือบแข็งจากการซ่อมแซมถนนในส่วนของหมวดอุปกรณ์ไฟฟ้าและประปาเพิ่มขึ้น 2.1% จากราคาสายไฟและอุปกรณ์ระบบไฟฟ้าที่สูงขึ้นตามราคาทองแดงและวัสดุที่เกี่ยวข้อง ขณะที่หมวดวัสดุก่อสร้างอื่นๆเพิ่ม 5.9% โดยเฉพาะยางมะตอยและวัสดุธรรมชาติอย่างหิน ดิน ทราย ซึ่งมีความต้องการสูงจากโครงการคมนาคมของภาครัฐ ขณะเดียวกันสินค้าบางหมวดยังคงปรับลดลง เช่น เหล็กและผลิตภัณฑ์เหล็กลดลง 2.6% จากการลดลงของเหล็กเส้นกลมผิวเรียบ เหล็กเส้นกลมผิวข้ออ้อย เหล็กตัว H และเหล็กท่อดำ หมวดกระเบื้องลดลง 1.2% จากการลดลงของกระเบื้องคอนกรีตมุงหลังคา กระเบื้องเคลือบบุผนัง และกระเบื้องยาง PVC ปูพื้น อย่างไรก็ตามคาดว่าดัชนีราคาวัสดุก่อสร้างในเดือนพฤษภาคม 2568 จะยังคงมีแนวโน้มสูงขึ้น โดยได้รับแรงหนุนจากการเร่งเบิกจ่ายงบประมาณของภาครัฐที่เป็นไปตามเป้าหมาย สอดรับกับมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านภาคอสังหาริมทรัพย์ ความคืบหน้าในการใช้จ่ายงบประมาณและการขับเคลื่อนโครงการก่อสร้างของรัฐ ไม่เพียงแต่ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจในภาพรวม แต่ยังเป็นแรงขับเคลื่อนสำคัญจากการจ้างงานและการฟื้นตัวของเศรษฐกิจฐานราก รัฐบาลพร้อมเดินหน้าทำงานอย่างต่อเนื่อง ด้วยความโปร่งใสและมีประสิทธิภาพ เพื่อสร้างความมั่นใจให้พี่น้องประชาชนว่าประเทศไทยกำลังเดินหน้าไปอย่างมั่นคงและยั่งยืน นั่นก็คือในส่วนของการลดราคานะคะ วัสดุก่อสร้างค่ะ เชื่อว่าเศรษฐกิจในไตรมาสที่ 2 ถึง 4 นี้นะคะ ก็จะเติบโตขึ้นกลับมาได้เหมือนเดิมค่ะ เรื่องราวต่อมาค่ะ เรามาดูในส่วนของกระทรวงมหาดไทยได้มีการกำชับการปกครองปฏิบัติต่อเนื่องนะคะ มีการตรวจเข้มค่ะ คอนโดปล่อยเช่ารายวันนะคะ หรือว่าโรงแรมไร้ใบอนุญาตค่ะ โดยทางด้านนางสาวไตรสุรีไตรสรณกุล เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย และโฆษกกระทรวงมหาดไทย กล่าวถึงกรณีดำเนินคดีกับผู้ที่นำห้องอาคารชุด คอนโดมิเนียมมาปล่อยเช่ารายวัน ทั้งในพื้นที่กรุงเทพและพื้นที่อื่นซึ่งแม้จะมีการจับกุมไปแล้วหลายกรณี แต่ปรากฏว่าปัจจุบันกรมการปกครองยังคงได้รับการร้องเรียนและแจ้งเบาะแสจากประชาชนโดยต่อเนื่อง ทั้งนี้ทางด้านนายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ได้มีข้อกำชับให้ดำเนินการมาตรการป้องกันปราบปรามต่อเนื่อง เพื่อลดปัญหาความเดือดร้อนแก่ประชาชน และให้มีการปฏิบัติตามกฎหมายโดยเคร่งครัดล่าสุดนายอรรถสิทธิ์สัมพันธรัตน์ปลัดกระทรวงมหาดไทย จึงได้สั่งการให้กรมการปกครองดำเนินการตรวจสอบ พร้อมดำเนินการตามกฎหมายแก่ผู้นำคอนโดมิเนียมมาปล่อยเช่ารายวัน และโรงแรมที่ไม่มีใบอนุญาตอย่างเข้มข้น โดยวันที่ 13 พฤษภาคม 2568 เวลา 14:50 น.นายชัยวัฒน์จุนธีรพงศ์อธิบดีกรมการปกครองได้สั่งการให้ชุดเฉพาะกิจปราบปรามการปล่อยเช่าอาคารชุดรายวันนำโดยนายรณรงค์ทิพย์สิริรองอธิบดีกรมการปกครองและนายเรืองลักษณ์เรืองยังมีผู้อำนวยการสำนักการสอบสวนและนิติการนำกำลังพนักงานฝ่ายปกครองจากสำนักสอบสวนและนิติกรเข้าตรวจสอบอาคารชุดที่ปรากฏในข่าวดังกล่าวย่านสาทรจำนวน1แห่งและโรงแรมไม่มีใบอนุญาตย่านหัวหมากจำนวน1แห่งอันเป็นการกระทำฝ่าฝืนพระราชบัญญัติโรงแรมพุทธศักราช 2547 ฐานประกอบธุรกิจโรงแรมโดยไม่ได้รับอนุญาตจากนายทะเบียนตามมาตรา 4 15 และ 59 มีอัตราโทษจำคุกไม่เกิน 1 ปีหรือปรับไม่เกิน 20,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับและปรับอีกวันละไม่เกิน 10,000 บาทตลอดระยะเวลาที่ยังฝ่าฝืนอยู่โดยทางกรมการปกครองจะขับเคลื่อนนโยบายปราบปรามการปล่อยเช่าอาคารชุดรายวันเช่นนี้อย่างต่อเนื่องโดยจะให้ทุกจังหวัดบูรณาการความร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการออกตรวจตาเข้มงวดกวดขันผู้ประกอบธุรกิจโรงแรมในพื้นที่ให้ปฏิบัติถูกต้องตามกฎหมายโดยเคร่งครัดพร้อมทั้งประชาสัมพันธ์สร้างความรับรู้แก่ประชาชนให้ทราบว่าการนำคอนโดมิเนียมมาปล่อยเช่ารายวันเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายหากพบการกระทำความผิดหรือได้รับความเดือดร้อนรำคาญจากการกระทำในลักษณะดังกล่าวสามารถร้องเรียนหรือแจ้งเบาะแสมาได้ที่ศูนย์ดำรงธรรมกรมการปกครองในพื้นที่กรุงเทพมหานครหรือศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดอำเภอทุกแห่งทั่วประเทศเพื่อพนักงานฝ่ายปกครองจะได้บูรณาการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าตรวจสอบและแก้ไขปัญหาโดยเร็วต่อไปค่ะนั่นก็คือในส่วนของการปล่อยนะคะคอนโดให้เช่าซึ่งคอนโดมิเนียมเนี่ยไม่สามารถที่จะปล่อยให้เช่ารายวันได้นะคะซึ่งเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายค่ะและเรื่องราวสุดท้ายวันนี้ค่ะเรามาดูกันที่การมอบประกาศเกียรติคุณนะคะทีม Thailand EMT ยุทธการมันดาเล 82 มีการดูแลด้านการแพทย์และสาธารณสุขของสหภาพเมียนมาค่ะโดยกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขจังหวัดนนทบุรีนายเดชอิศขาวทองรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขเป็นประธานการประชุมผู้บริหารระดับสูงกระทรวงสาธารณสุขครั้งที่ 4 ประจำปี 2568 โดยมีนายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์ปลัดกระทรวงสาธารณสุขและผู้บริหารระดับสูงร่วมประชุมโดยก่อนการประชุมได้มีพิธีมอบประกาศเกียรติคุณทีมงานปฏิบัติการฉุกเฉินทางด้านการแพทย์และสาธารณสุขในภาวะภัยพิบัติ Thailand Emergency Medical Team หรือ Thailand EMT ที่เดินทางไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยจากเหตุแผ่นดินไหวที่สหภาพเมียนมาและเกิดแผ่นดินไหวซ้ำอย่างต่อเนื่องส่งผลให้โครงสร้างพื้นฐานรวมทั้งระบบสาธารณสุขได้รับความเสียหายอย่างรุนแรงรัฐบาลไทยจึงมีมติเห็นชอบภารกิจด้านมนุษยธรรมและบรรเทาภัยพิบัติตามที่ได้รับการร้องขอความช่วยเหลือภายใต้ชื่อยุทธการมันดาเล 82 โดยมีกองบัญชาการกองทัพไทยเป็นหน่วยงานที่รับผิดชอบหลักในการดูแลสุขภาพของผู้ประสบภัยซึ่งทางกระทรวงสาธารณสุขได้ส่งทีม Thailand EMT จำนวน 4 ผลัดรวม 122 คน ประกอบด้วยบุคลากรในสังกัดกรมการแพทย์สำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขทั้งส่วนกลางและส่วนภูมิภาคกรมควบคุมโรคกรมอนามัยกรมสนับสนุนบริการสุขภาพและมูลนิธิร่วมกตัญญูปฏิบัติงานในระหว่างวันที่ 12 เมษายน ถึง 8 พฤษภาคม 2568 รวม 4 สัปดาห์ดูแลผู้ประสบภัย 3,905 คน พร้อมส่งต่อผู้ป่วยรุนแรง 34 รายไปยังโรงพยาบาลประจำท้องถิ่นรวมถึงได้ปรับปรุงระบบน้ำดื่มน้ำใช้ระบบสุขาภิบาลการเฝ้าระวังโรคติดต่อตลอดจนให้ความรู้การดูแลตนเองแก่ประชาชนรวมทั้งหน่วยงานสาธารณสุขของท้องถิ่นจนภารกิจสำเร็จลุล่วงและทีมงานทั้งหมดกลับสู่ประเทศไทยอย่างปลอดภัยค่ะนั่นก็คือในส่วนของยุทธการมันดาเล 82 นะคะที่ได้ไปช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมกันในสหภาพเมียนมาค่ะนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่นำมาฝากกันในวันนี้สำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการใจถึงใจโดยกองบัญชาการกองทัพไทยลงแล้วหากคุณผู้ฟังต้องการจะรับฟังรายการย้อนหลังสามารถติดตามรับฟังได้ทาง YouTube Channel Rtarf Podcast ดิฉันพิรยา ภิรมย์ภักดีและทีมงานทุกท่านต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
กองทัพเรือร่วมกับสภากาชาดไทย กำหนดจัดการแสดงกาชาดคอนเสิร์ตครั้งที่ 51 ปีพุทธศักราช 2568 มีชื่อชุดการแสดงว่า Sea of Love ในวันจันทร์ที่ 9 มิถุนายน และวันอังคารที่ 10 มิถุนายน 2568 เวลา 19:30 น.ณ ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย ขอเชิญชมการแสดงและร่วมสมทบทุน โดยเสด็จพระราชกุศล บำรุงสภากาชาดไทย ทั้งนี้ผู้บริจาคสามารถนำใบเสร็จรับเงินไปลดหย่อนภาษีได้ เราช่วยกาชาด กาชาดช่วยเรา